สวัสดีครับ จากร้านไดอาร์จิวเวลรี่นะครับ ทองโคลนนิ่ง วันนี้จะมาแนะนำลายสี่เสา ลายสี่เสาจะมีครบทุกขนาดนะครับ ตั้งแต่ 1 สลึง 2 สลึง 1 บาท 2 บาท 3 บาท 5 บาท และ 10 บาทนะครับ เริ่มต้นด้วยละขนาด 1 สลึงนะครับ 1 สลึงจะเส้นออกเล็ก ตามขนาด 1 สลึง ตามขนาดทองแท้เลยครับ 1 สลึงจะมีความยาวที่ 18 นิ้วและ 20 นิ้วนะครับ ซึ่งจะต้องปลดตะขอเพื่อสวมใส่นะครับ ต่อไปจะเป็นขนาด 2 สลึง 2 สลึงจะมีความยาว 18 20 และ 24 นิ้ว 24 นิ้วสามารถสวมหัวได้เลย ขนาดจะใหญ่ขึ้นมาจาก 1 สลึงเล็กน้อย ต่อไปจะเป็นขนาด 1 บาทนะครับ จะใหญ่กว่า 2 สลึงครึ่งหนึ่ง จะมีความยาว 18 20 และ 24 นิ้วนะครับ ต่อไปจะเป็น 2 บาท 2 บาทก็จะใหญ่กว่า 1 บาทมาครึ่งหนึ่งเหมือนกัน ความยาวจะมี 20 และ 24 นิ้วนะครับ 18 นิ้วจะไม่มี เพราะ 2 บาทจะเส้นค่อนข้างใหญ่ ต่อไปเส้นละ 3 บาทนะครับ 3 บาท เส้น 3 บาทก็จะใหญ่กว่า 2 บาท จะมีความยาวก็ 24 นิ้วนะครับ ต่อไปเส้น 5 บาทจะเริ่มใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ 5 บาทก็จะมีความยาว 24 นิ้วสวมหัวได้ ต่อไปจะเป็นเส้นที่ใหญ่ที่สุดคือเส้นละ 10 บาทนะครับ นี่นะครับเส้น10 บาท ความยาวก็จะมี24 นิ้วสวมหัวได้ กัน ไอ้ตรงนี้จะเป็นตะขอมันนะครับไอ้ไม่ใช่ตะขอตะขอจะมีตราปั๊มนะครับ โอเค เดี๋ยวจะลองใส่ในมือให้ดูทุกขนาดนะครับเพื่อเปรียบเทียบกัน เริ่มจาก1 สลึง 2 สลึง 1 บาท 2 บาท 3 บาท 5 บาท และ 10 บาทนะครับ จะได้ประมาณนี้ สนใจ ดูตาม รายละเอียดด้านล่างไว้เลยนะได้เลยนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์และวิธีการสั่งซื้อไว้ให้ ขอบคุณมากครับ